สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Mukky เช่นเคยนะคะ Mukky จะมาแนะนำสูตร IQ OPTION สูตรทำกำไรภายใน 15 นาที 100 ดอลนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสูตรกันง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก จะเอาสูตรมาฝากด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ เราจะเอามาทำการ ชี้แจงให้เพื่อนๆฟังว่าวันนี้เรามีสูตรอะไรมาบ้างนะคะ Mukky ใช้แต่สูตรนี้เลยนะคะ สามารถทำกำไรให้เราได้นะคะ แต่อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างก็คะเคล้ากันไปนะคะ จะเป็น MACD นะคะ ที่เราใช้ก็คือ 2189 มี 9 อีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็สโต 533 นะคะ Bollinger Band ใช้ค่าเดิมนะคะ ส่วนไข่ปลาเราจะใช้ 0.01 แล้วก็ 01 เวลาเราจะซื้อนะคะ ถ้าสมมุติว่า MACD ตัดกัน หันหัวลงเราจะซื้อลงนะคะ ถ้า MACD ตัดกันหันหัวขึ้นเราจะซื้อขึ้นนะคะ ตามรูปภาพ ถ้าสมมุติว่า อยู่ฝั่งเทรนขึ้นนะคะ เราจะรอซื้อลงนะคะ ให้ MACD ตัดกัน แล้วเราจะ เพิ่มเวลา 2-5 นาทีเราถึงจะซื้อลงนะคะ ถ้าสมมุติว่า MACD อยู่ฝั่งเทรนขาลง เราจะรอซื้อขึ้นนะคะ ให้ MACD ตัดกัน อันนี้ก็จะ ชี้แจงว่าเพิ่มเวลา 2-5 นาทีเนาะ แล้วก็ทำการซื้อนะคะ อันนี้ เป็นรูปภาพเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะ วันนี้คลิปอาจจะเยอะนานนิดนึงนะคะ เพราะว่า อันนี้เราจะบอกว่าให้ดูอารมณ์ของตลาดนะคะ ถ้าเปอร์เซ็นต์ put เยอะกว่าให้ซื้อ call นะคะ ถ้าเปอร์เซ็นต์ call เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าให้ซื้อ put นะคะ ถ้า 50% ต่อ 50% อย่าเพิ่งซื้อนะคะ คือให้ถ้าฝั่งไหนเยอะกว่าเราจะซื้ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะจะชี้แจงเรื่อง indicator นะคะ กับ time frame นะคะ ว่าให้ดูตรงที่ชี้ๆนะคะ ว่าให้เปลี่ยนตรงนั้น หรือว่าให้ดูตรงนั้นนะคะ ต่อไปเราจะไป อธิบาย อันนี้นะคะ อันนี้เราได้ทำการซื้อไว้รอล่วงหน้าแล้วนะคะ เราจะซื้อ อันนี้ นะคะ อันนี้เราซื้อขึ้นไว้นะคะ จังหวะนี้เราซื้อขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ MACD ตัดกัน จะตัดกันอยู่ตรงนั้นนะคะ อันนี้เราซื้อไว้รอแล้วนะคะ อาจจะอัดไม่ตอนที่จะซื้อไม่ทันนะคะ พอเราซื้อขึ้นอันนี้เราอาจจะซื้ออีกไม้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ MACD R ออก เราจะซื้อตรง MACD R ออกนะคะ R ขึ้นไปข้างบนนะคะ เหมือนที่เราบอกเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้เราจะนับ ถอยหลังแล้ว คือว่าเราซื้อปุ๊บก็นับเลย เราไม่ได้เพิ่มเวลา 2-5 นาทีนะคะ ก็จะเป็นการนับถอยหลังเลยอันนี้เราก็จะได้กำไรมาละ 13 ดอล ต่อไป ไม้ต่อไปนะคะ เราจะรอ ทำการซื้อลงนะคะ มันมีลงมันก็จะมีขึ้น มันมีขึ้นมันก็จะมีลง มี2อย่างแค่นั้นเลยค่ะ เราจะต้องดูจังหวะที่เราจะซื้อ มันมี2อย่างค่ะ จังหวะการซื้อถ้าเราซื้อถูก มันก็จะ ซื้อถูกจังหวะมันก็จะได้ อันนี้ทำไมต้องซูมเข้าซูมออก เพราะดูว่า มันยังไงนะคะ อันนี้ แต่ว่าตัวนี้สโต MACD ตัดกัน สโตหันขึ้นนะคะ ตัวนี้ ดู time frame 1 นาที ทีนี้เราก็จะซื้อตาม time frame 1 นาทีนะคะ ว่ามันจะขึ้น ทีนี้ ให้เราไปติ๊กตรงลูกศรนะคะ เพิ่มเวลา 2-5 นาที รอซื้อนะคะ จังหวะตัดกันให้ซื้อขึ้นนะคะ ถ้าดู time frame ใหญ่มันจะขึ้นแล้ว ถ้าเป็น time frame เล็กมันจะลง เพิ่มเวลา 2-5 นาทีนะคะ แล้วก็เปิดออเดอร์นะคะ ถ้าเราดู time frame 5S กำลังจะลง แต่ถ้าเราไปดู time frame 1 นาที มันกำลังจะขึ้นนะคะ มันจะสวนกันอย่างนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ time frame 5S มันกำลังจะลง แต่ถ้าเราอยู่ time frame ใหญ่มันจะขึ้น เราก็ต้องไปดู time frame ใหญ่ จังหวะนี้เห็นไหมคะ ไอสโตหันหัวขึ้น แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลงทุนไปที่ 10 ดอลนะคะ แล้วก็ได้กำไรมา 10 ดอล ตอนนี้ก็รอจังหวะไอ การนับถอยหลังนะคะ จังหวะการซื้อแล้วก็การนับถอยหลังว่าเราจะตอนนี้จะได้หรือเปล่า ถ้าเปอร์เซ็นต์ฝั่ง อารมณ์ตลาดนะคะ ฝั่งไหนน้อยกว่าให้ซื้อฝั่งนั้นเลยนะคะ อันนี้ฝั่งขึ้นน้อยกว่า เราก็จะซื้อขึ้นนะคะ อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะคะ เราก็รอจังหวะไปเรื่อยๆนะคะ เราจะดู MACD ดูสโต แล้วก็ดู Bollinger Band นะคะ ดู3อย่างนี้นะคะ หรือว่าจะดู ADX ไปด้วยก็ได้นะคะ ADX ก็ช่วยได้เหมือนกัน เราจะใส่ไว้ ก็ดูจังหวะในการซื้อนะคะ ถ้าใครรีบร้อนก็อาจจะทำให้เสียได้ง่าย อันนี้เราจะดูไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเข้าจังหวะเราถึงจะซื้อนะคะ ฝั่งขึ้น 20% นะคะ เราจะรอซื้อขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ซื้อขึ้นแล้ว พอซื้อแล้ว เราก็จะมาซูมดูว่าขึ้นจริงหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ เห็นไหมคะ แท่งเทียนก็เขียว จังหวะนี้นะคะ เราก็ดูนะคะ สังเกตกราฟด้วยนะคะ แท่งเทียนนะคะ ไปถึงจังหวะ ที่อันนี้แท่งเทียนเขียวเห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็ MACD ก็เขียว วงกลมหมุนแล้วนะคะ หมุนให้เราซื้อแล้วให้ตัดสินใจซื้อนะคะ ก่อนที่จะหมดเวลานะคะ เราต้องตัดสินใจซื้อก่อนนะคะ ณ ตอนนี้เราลงทุนไป ตอนนี้เราได้8ได้15เราอาจจะได้บ้างเสียบ้างนะคะ เพราะว่า กราฟตวัดลงแต่จริงๆแล้วขึ้นนะคะ ตอนนี้นับถอยหลังแล้วนะคะ เหลือ 17 วินาที 16 15เหลือ 8 แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นแท่งแดงนะคะ เราอาจจะได้กำไรแต่อาจจะได้ไม่มากนะคะ ตัวนี้ เราจะอาจจะขาดทุนไป4ดอลแต่ไม่เป็นไรเราเอาตัวใหม่นะคะ ตามนี้นะคะ ทีนี้จังหวะต่อไปนะคะ เราไปดูที่ 1M เลยนะคะ 1M 1M คือ 1 นาทีนะคะ พอเรา 1M เสร็จแล้ว เราจังหวะในการซื้อลงนะคะ พอมันขึ้นแล้วมันก็จะมีลงนะคะ มี2อย่าง เราก็จะไปดู 1M เนาะ 1M ขึ้น ต้องรอไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่ใจร้อนก็จะทำให้อาจจะเสียได้นะคะ แต่เราต้องรอจังหวะในการซื้อนะคะ จะขึ้นจะลงเราต้องรอจังหวะนะคะ ไม่ใช่ว่าจะซื้อได้เลย เพราะว่ามันไม่เป็น เทรนนะคะ เราซื้อไปแล้วก็เสียนะคะ ตอนนี้มันอยู่เทรนขึ้นนะคะ ถ้าอยู่ดูกราฟ 1M นะคะ อยู่เทรนขึ้น แต่ถ้าเราไปซื้อขึ้นต่อมันจะไม่ได้แล้วนะคะ เราต้องรอซื้อลง เราเริ่มเห็นสโตหันหัวลงแล้วนะคะ ทีนี้ MACD ก็เริ่มเป็น สี เขียวแล้ว เขียวเขียวแดงๆนะคะ เราก็ต้องรอจังหวะต่อไป ทีนี้พอสโตมันหันหัวลง เราก็จะรอจังหวะนะคะ เพิ่มเวลา 2-5 นาทีนะคะ แล้วเราก็ทำการซื้อนะคะ อันนี้จังหวะ 5 นาทีเป็นสีแดงแล้วนะคะ 5S นะคะ เป็นสีแดงเราก็ซื้อลงนะคะ พอเราซื้อลงแล้วนะคะ เราก็รอเวลาในการนับถอยหลังนะคะ อันนี้เห็นไหมคะว่า MACD กำลังตัดกัน แต่ว่าถ้าเราดู 5S แล้วเราซื้อตรงตัดกันเลยอาจจะช้านิดนึง ก็ เราก็เลยซื้อ ดูไข่ปลาก็หันหัวลงนะคะ ไข่ปลา แล้วก็ MACD ก็อ้า ตัดกันแล้วก็อ้าออกพอดีนะคะ จังหวะนี้ที่เราซื้อ สโตก็อยู่ต่ำกว่า 20 นะคะ คือเป็นการบอกเทรนว่าลงจริงๆนะคะ ก็รอเวลาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเวลาจะนับให้ซื้อขายนะคะ อันนี้เพิ่มเวลาคือหมายถึงว่าเราซื้อก่อนเวลาล่วงหน้านะคะ เราก็รอเวลาไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะว่า MACD ของ 5S นะคะกำลังจะ ขึ้นแล้ว แต่ว่าตัวถ้าไปดูเทรนใหญ่ เทรนใหญ่ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เทรนใหญ่ก็อาจจะยังลงอยู่ แล้วก็ไปดู 1M 1M MACD ก็เขียวอยู่นะ แต่ว่าสโตหันลงแล้วนะคะ สโตหันลง ทีนี้ เห็นไหมคะว่าสโตหันขึ้นหันลงต่ำกว่า 80 ก็ยังไม่เลือกทิศทางจะขึ้นหรือจะลง แต่ว่า ตัว ฝั่งขาลงน้อยกว่านะคะ เลยเลือกซื้อลงนะคะ MACD ก็หันลงแล้ว สโตหันลงแล้วนะคะ แล้วก็ ADX ก็บอกว่าลงนะคะ ทุกอย่างก็หันหัวลงหมดแล้ว หมดเวลาในการซื้อแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นเวลาในการนับถอยหลังที่ จะทราบว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะ การที่เราดูกราฟ 5S นะคะ จะเป็นกราฟที่เร็วกว่ากราฟ Time Frame ใหญ่นะคะ เราต้องไปดู Time Frame ใหญ่แล้วมาเปรียบเทียบกับ 5S นะคะ เพราะ 5S จะสวิงแรง แต่เลือกที่จะดู 5S เพราะว่า 5S จะไปก่อนเวลาที่ Time Frame ใหญ่จะไป ก็ดูควบคู่กันไปนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้แล้วนะคะ 25 ดอล ทีนี้ตอนนี้เงินเราจะได้เป็น 128.04 ดอลแล้วนะคะ ก็เหลืออีกนิดเดียวนะคะ ทีนี้เราจะดูจังหวะในการซื้อนะคะ เห็น อารมณ์ตลาดไหมคะ อยู่ฝั่งขาขึ้นน้อยกว่า อารมณ์ของตลาดอยู่ฝั่งขาขึ้นน้อยกว่า มีสิทธิ์ที่จะขึ้นนะคะ สโตหันหัวขึ้นแล้ว MACD หันหัวขึ้นแล้วณตอนนี้เราไม่สามารถบอกได้ว่าเราจะขึ้นหรือจะลงนะคะ เราก็ต้องรอจังหวะในการซื้อนะคะ เพราะว่าอยู่ระหว่างตรงกลาง เราต้องดูเทรนด้วยนะคะ ว่าเป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลง อันนี้จะเป็นตัวเก่าเมื่อกี้นะคะ อันนี้ขึ้นไปแล้วนะคะ ตัวเมื่อกี้ เราจะไปดูเทรนใหญ่นะคะ คือ 1M ว่าขึ้นจริงหรือเปล่า 1M ก็ MACD ตัดกันขึ้นจริงๆค่ะ ถ้ามันขึ้นไปแล้วจริงๆสูงมาก เราจะไปซื้อขึ้นต่อไม่ไหวนะคะ เราต้องรอจังหวะซื้อลง หรือว่าถ้าคาดว่ามันขึ้นสูงจริงๆ ขึ้นได้ต่อเนื่องเราค่อยซื้อ แต่ถ้าจังหวะไหน รอจังหวะซื้อลงนะคะ เพราะว่า MACD หันหัวลงแล้ว MACD แท่งเป็นแท่งแดงแล้วนะคะ อันนี้เปิดโอกาสให้ซื้อแล้วนะคะ เราจะซื้อลง สโตหันหัวลงค่ะ MACD แดง MACD เป็นสีแดง บางจังหวะเราซื้อก่อนได้ บางจังหวะเราต้องซื้อ ตัดพอดี คือเมื่อกี้ขึ้นแล้วเนาะ ดูไข่ปลานะคะ กับเบอร์เกอร์แบน เมื่อกี้มันขึ้นแล้ว ทีนี้จังหวะมันหุบ มันจะอ้าไปเลือกทิศทางว่าจะขึ้นต่อหรือจะลงนะคะ เมื่อกี้เราเสียนะคะ เราไปซื้อจังหวะต่อไปนะคะ รอซื้อจังหวะลงจริงๆนะคะ อาจจะพลาดมีพลาดบ้าง MACD จะตัดกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราซื้อไป1ไม้แล้วนะคะ ที่5ดอล ซื้อจังหวะเมื่อกี้นะคะ ที่กำลังจะตัดกัน ที่ ADX บอกว่าลงแล้ว เราก็จะซื้ออีกไม้หนึ่งนะคะ จังหวะนี้คือ MACD ตัดกันลงข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราอยากจะทราบเทรนเราต้องไปดู time frame ใหญ่นะคะ time frame ใหญ่จะบอกได้ว่าตอนนี้เป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลง ถ้าเราซื้อ time frame เล็กจะทำให้เราผันผวนเยอะ แต่ว่าสโตเนี่ยหันหัวขึ้น แต่ว่าจะหันหัวลงมานะคะ ตอนนี้สโตหันหัวลงมาแล้วนะคะ MACD ก็แดงแล้ว หันหัวลงมาแล้ว ตอนนี้ก็เมื่อกี้เนาะมันหุบ ตอนมันลงมันหุบ ทีนี้มันขึ้นไม่ได้ มันก็ลงนะคะ มันก็จะลงไปเรื่อยๆ จะมีการจังหวะกลับตัวนะคะ จังหวะกลับตัว MACD แท่งเขียว2แท่งแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะมีจังหวะหลอกเช่นกัน เราต้องดูให้ออกว่าหลอกหรือ ขึ้นหรือลงจริงๆ ให้เราดูจังหวะนะคะ การที่เราจะซื้อเราต้องรอจังหวะ เพราะว่าถ้าเราซื้อลอยๆไม่ได้นะคะ จังหวะการซื้อคือสิ่งสำคัญ ถ้าเราคิดว่า เนี่ย ลงแล้วเราซื้อลงต่อก็ไม่ได้อีกนะคะ เราต้องซื้อ สูงสุดและก็ซื้อ ในจังหวะที่สมควร นะคะ ในจังหวะเมื่อกี้ถ้าสมมุติว่ามีใครซื้อลงต่อก็อาจจะพลาดนะคะ อันนี้เราซื้อตั้งแต่สูงสุดลงมา อันนี้เราจะได้ อันนี้นับถอยหลังแล้วเหลืออยู่ 6 5 4 3 2 1 วินาทีนะคะ อันนี้ก็ตัดสินว่าเราได้ไปแล้วนะคะ 132 ดอลลาร์แป๊บเดียว อันนี้เราเริ่มต้นที่เงินทุนน้อยมาก แต่เราไม่ได้อัดมา เราอัดมาเพียงเท่านี้ ก็วันนี้ก็เอาสูตรมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ วันหน้าจะเอาสูตรมาฝากใหม่นะคะ ว่าเล่นอะไรยังไงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ